โอ้ ดังแสบหูครับ โอ้โห ใช้คำว่าดังแบบแสบหูเลย โอ้ โหแสบแก้วหูเลยพี่น้อง โอ้โห มาถึงแล้วเดินมาไกลหน่อยครับประมาณ สองร้อยเมตร แสบแก้วหู โอ้โห แสบแก้วหูเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสวัสดีนะครับเจอกันอีกแล้วครับกับอีกคลิปนะครับกับต้าเม็คโคสะเมิง Excavator นะครับผม กับทีมงานน้องเทคเตอร์ครับ หัวหน้าลุยเองครับวันนี้ โอ้โห งานปักเสาไฟฟ้าครับนะครับทำรั้วเนาะนะครับ นี่เดินมาไกลแสบแก้วหู โอ้ถึงไหมถึงไหมยืดก่อนครับยืดก่อนอ๋อ ถึงครับถึงถึง เดี๋ยวทำทางก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวทำทางไปก่อนเพราะจะเอาเสาข้างล่างเนี่ยนะครับ เข้าถึงไหม แสบแก้วหูเลยครับ จะนมไหมแม่ อ๋อลองหน่อยไงโอเคเดี๋ยวพี่ไปเอาแก้วกัน โอเคโอเคโอเค นี่ครับ มาแล้วเมื่อกี้ไปเอาแก้ว นะครับ เดี๋ยวรออาจารย์เดียวกันนะพี่น้องนะครับ โคตรรอเลย จอดท่านี้พี่น้องโอ้ขออนุญาตเล็กๆก่อน อ่ารอจริงนะครับเดี๋ยวค่อยดูครับให้อาจารย์เดียวเยี่ยวก่อน นม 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 เอาไปไหม เอาไปดีกว่า นี่ครับกำลังปักพี่น้อง อยู่ทั้งวันจริงอะ นี่ครับ มาดูครับว่าจะปักยังไงนะครับ เติมพลังก่อนด้วย เติมพลังแล้ว ต้นแรกครับ รู้แล้วว่าคืออะไรนะครับ มุงขี่ไม่ได้ครับผม มันสั้นอยู่ โอ้ลมก็แรง
ไอ้คล้องได้อะ
ฮะ
ไอ้คล้องได้ไม่ต้องจับขึ้น
อ๋อแบบนี้ไง เข้าใจแล้วตั้งขึ้นปุ๊บไมโครก็สวนเอาเลยแบบเนี้ย อ๋อ ไปแล้วไปแล้ว เหมือนง่ายครับแต่งานยากเหมือนกันพี่น้องนะครับไม่มีโซ่เนาะ โอ้โหได้แล้วครับ อันต่อต่อไปก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นเลยพี่น้อง เนี่ยถ้าแรกได้แล้ว กดแล้วกดแล้ว อันแรกผ่านไปครับ แก้นู่นไหม อ๋ออะไรครับเริ่มง่ายแล้วครับ เราไม่รู้นะเรามีความรู้นะครับต้องปล่อยให้น้องๆทำนะ นะครับ ไม่เคยเหมือนกันนะครับครั้งแรกพี่น้อง ถอยครับถอยยาวเกิน ถอยถอย เติมพลังแล้วได้พลังแล้วอาจารย์ โอ้ยหนวกหูดิ แสบหูเป็นแสบเนี่ย ตอนนี้กำลังปักงานนะครับเหลือไปวางท่อต่อก็เสร็จนะครับ โอ้ร้อนครับร้อน เราจะน่าจะถ่ายประมาณสามต้นเลยพี่น้องให้พี่น้องได้ชมกันนะครับกับบูมยาวเนาะไข่เขียวนะครับคุมโดยอาจารย์หนุ่มเนี่ย หัวหน้าอีกคนครับอันนี้ก็คือว่าที่ว่าที่ผู้จัดการ นี่ โอ้ ได้สองต้นสามต้นเนี่ยพี่น้องนะครับ อากาศร้อนมากเลย มาดูครับมาเนี่ย ไม่เข้าใกล้นะเราเป็นคนถ่าย นี่ถ่ายพี่ๆน้องๆครับที่ชมกันนะครับ ไข่เขียว กดมาเนี่ย เรียบร้อย ลอยแล้วลอยแล้ว พอแล้วไหม พอแล้วครับ โอ้เริ่มง่ายครับเริ่มเข้ามือแล้วป่ะเนี่ย เริ่มแล้วเริ่มรู้จังหวะแล้วครับรู้จังหวะแล้ว นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้าเม็คโครเสมิงนะครับผมนะครับ ผมงานโดยอาจารย์หนุ่มครับวันนี้แดดด้วยกันนะ ดูเสาต้นที่สามครับเนี่ย โอ้ไม่ไหวไหมครับไม่ไหวเขาลม แล้วมันกี่ต้น
มีแค่สิบต้น
อ๋อ
ต้นเดียว
ร้อนครับไม่ไหว เขาล่มก่อนเขาล่มก่อน โอ้ ยาวใหญ่สวยจริงอะ แต่โหนกหูชิบหายเลยครับพี่น้องครับว่าชิบหายเลยโหนกหูครับ ดังเอสแอดแอดแอดอยู่ นี่ ลูกน้องครับเก่งครับ แต่ถ้ามีโซ่คล้องคล้องแล้วก็หลุดเองเลย อืมถ้าโซ่ แต่ว่านี่ก็ได้ ลูกน้องเก่งไงเขาเข้าใจไงอันนี้ไม่เข้าใจไง
เริ่มคล่องไปตาม
อ่าเสาสามมันคล่องแล้วป่ะเนี่ย เราถอยครับพี่น้อง ถอยก่อนถอยก่อนน่าจะเป็นต้นสุดท้ายครับ ไม่ไหวแล้วร้อนเกิน ตรงไหนอาจารย์หนุ่ม อาจารย์หนุ่มบอกว่าตรงนี้ครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ไม่ได้ครับ ต้องขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อ ต้องข้ามมาฝั่งนี้ก่อนครับอันตราย โอ้ ห้อยตรงเตงตรงเตงกันหนู <laughs> อยู่ไกลกันอยู่ครับ <laughs> อยู่ห่างอยู่นะครับพี่น้องซูมกล้องเอา นะครับระวังอยู่ระวังอยู่ นี่ โอ้ ตอนนี้สูงกับเท่าเครื่องบินแล้วเนี่ย ลอยอยู่ฟ้าครับเนี่ย ลงมาแล้วลงมาแล้ว เอาบาทเนี่ย เริ่มเข้ามือแล้วครับอันนี้ ยาวได้เปรียบจริง นี่ พอไหมครับ โอเคนะครับ เอานะครับพี่น้องให้ดูสามต้นเนี่ยฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับต้าเม็คโครสะเมิงเนาะกับอาจารย์เดียวนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ